ขโมยใช่ไหมเนี่ย
ผมไม่ใช่ขโมย แต่ผมช่วยเหลือคุณ ควรคิดสิคุณจะเป็นจะตายถ้าไม่ได้ผมช่วยไว้ จะเป็นยังไงมารยาทแบบนี้เนี่ยเฮ้ย
ทำไมไม่ช่วยเฉยๆเลย
ผู้ชาย
ฮะ
เขาไม่เป็นกันแบบนี้ แพ้ต้องขอบคุณ
โอ้ฉันจะรู้ได้ยังไงนี่ว่าฉันสลบไปจะไปรู้ได้ไงว่าคุณช่วยฉันไหมหรือเปล่า
ไว้ใจไม่ได้
นะครับไม่ตกฟ้า
ตกฟ้าก็ขาหักดิ
ไม่เถียง ชายหรือว่าผู้หญิง
เป็นผู้ชายเว้ย ก็เหมือนกันอยู่เผลอๆหลอกกันด้วย
ว่าไปว่าไปเพื่อน
ไม่ต้องกลัวยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ถามสักคำเถิดครับ ผมอยากจะทราบสงสัย
เรามี พิรุธ อะไร ที่ท่านสงสัย สิ่งสู
เป็นหญิงหรือชาย แน่ชัด
ไว้ใจไม่ได้
ดูมารยาท คล้ายหญิง
ขอ ให้เชื่อใจ เรานี้ชายจริงไม่ใช่ ผู้หญิงเห็นอยู่
ใครเขาจะเชื่อ
ทำไมวะ
ว่าเป็นชายหน้าอกข้างในเปื้อนนม
ไม่ใช่ นี่มัน หลวงพ่อ ของผม มันไม่ใช่น้องรักไอ้หนู
หลวงพ่อไร ใหญ่ไม่น้อย
เฮ้ย
ขอถามหน่อย ว่ารุ่นไหน
องค์นางพญา พิมพ์ใหญ่
โอ้โห
รุ่นสุโขทัย แกะคู่
จริงหรือเปล่า
ใช่ นี่ขนาดธนาธรมาขอเช่ายังไม่ปล่อยให้เลย
ถ้ารุ่นสุโขทัย ของแท้ รับรองดีแน่ รุ่นนั้น
องค์พระพิมพ์ใหญ่ ไม่ขยันไม่ชอบเชิงชันเจ้าชู้
ระนั้นคงนักกระพันกันภัย ปุกกันเปื้อนมีดไม้รับได้หมด
แม้ไอเรื่องเกะกะพระท่านกอดแท้ไม่ชอบบท ทางโบ
นั้นคงกระพัน กันพาด
ทำไม
หลวงพ่อท่านอัตทางไหน
องค์นางพญาพิมพ์ใหญ่ กันเด็กร้องไห้ นกหู
ถ้าเกิดเด็กหิวร้องไห้
อยาก
และนอนนั้น นั้นนักกระสันนั้นนักกระสับ
ฟังดีๆนะ องค์นางพญาองค์เนี้ย ถ้าเกิดว่าเด็กร้องเมื่อไหร่เนี่ย เงียบกริบเลย
ต้องทำไง
เดี๋ยวฟังดีๆอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
หลับตาไว้
นี่ยุทธมึงจะเดินไปไหนนักหนาเนี่ย
ดูดเกตหลวงพ่อคอพับ
ผีผลักนะ
เดียวเดียวก็หลับไม่รู้
หลวงพ่ออะไร ใหญ่เหลือ ขอจับเนื้
เฮ้ย
อดูหน่อย
ไอ้นี่เล่นพระไม่เป็น
ทำไมอ่ะ
เวลาจะจับพระเนี่ยเขาต้องจับแบบทนุถนอมมาจับสองมือได้ยังไง
เดี๋ยวไปลอยไงจับ
อันนี้เป็นทางจับของชัยนาทเขา
ขอจับเนื้อดูหน่อย
จับเล่นไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นรอยคงไม่เรียบร้อยงามรู้
ขอจับสักนิดและช่วย กรุณาแหมวันนี้เสียงดี กรุณา
มันจะพูดทำไม
มันต้องมีค่า ยกครู
ทำไร
โอ้ยแม่
เก็บแรงไว้ซ้อมละครเวทีพวกนี้
มา
ไม่ค่อยไว้ใจเลย แล้วถอยหลังนี้อย่านะอย่ามา จับพระของผม
ขอจับเบาๆอ๋อไม่ใช่
คนละคนฝั่งนี้
หมุนไปหมุนมาคนดูปวดหัว
มึงก็ขยันเดินตามเขาเนาะ
หัวหน้ากูมา
ขอจับเบาๆไม่ให้ระบม เพราะใจนิยมของกู
เรื่องจับอย่าชงอย่าเชียวจับแล้วมันเสียวใจสั่น
ว่าที่หลวงพ่อจะกุ วัดไหนกันและจับมันแล้วใจสั่นเสียวสู้
ผมนางพญา หายา
ทำไม
จับแล้วมันจะกะจี้
ขอจับเบาๆรับรองไม่ดี จับอีกตรงที่เก็บคู่
พระอะไรกูเห็นภาพเลย
จับเล่นไม่ได้ เด็กๆยิ่งจับต้องเกตบางกำ
ทำไมครับ พระนาคยา มันน่าขยำจะขอรูปคลำนะ สักครู่
อย่าจับขัดนะเดี๋ยวพระ จะ
ผู้ชาย
จิ้งจกด้วย
ผู้ชาย
รู้แล้วนะ
อ้าว ขจับมีได้ ขอดู
เฮ้ย
ดูเลย
ไม่ได้ มันจะมากเกินไปแล้ว
ไม่มากเกินไป
รู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังคุยอยู่กับใคร
รู้ตัวว่าคุยกับผู้หญิง
ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเราเป็นใครแล้วก็ เจ้าน่ะจะ หนาวไปทั้งตัวเลย
พ่อเป็นเจ้าของนี่ต้องแทนข้าเลย
ไม่อย่าเพิ่งนะอายุจบเวที
ไม่ครับ
อายุตกเวที
โอ้ย
กระดานหักแล้วมึงอะธรณีสูบ
กระดานเป็นอะไรไหมคุณเบน
ไอ้จิ๊บ
บอกแล้ว
ไปทำบุญกับมึงอะ
มาว่า
สัตว์ดีไม่หายไปชัวร์
ท้าทายปากดีนะ
เราเดินกันทั้งคืนไม่ตกมึงตก
ถ้าเกิดว่าเจ้ารู้ว่าเราเป็นใครแต่เจ้าจะหนาวทั้งตัวเลย
เป็นใครกันแล้วเฉลยบอกข้าเถอะข้าอยากจะกลัวจนแย่แล้ว
ท้าทายแสดงว่าอยากรู้
อยากรู้
งั้นก็ฟังไว้ให้ดีๆเราเององค์ราชบุตรอัญเชิญ
ฮะ
เจ้าเว้ย
สโลเลยสโลเลย
ทรงได้โปรดพวกเจ้า พลาดครั้งใด อย่าถือโทษโกรธเราเจ้าค่ะ
ทหาร ตัดหัวเลยดีไหม
เฮ้ย พระองค์ท่านจะตัดหัวอะไรกันเจ้าค่ะพระองค์ท่านอย่าลืมด้วยค่ะว่าพระองค์ท่านมีชีวิตรอดเกล้ากระหม่อมก็ได้ช่วยเอาไว้
มา
อ๋อแสดงว่าทวงบุญคุณได้ยังไง
ไม่ได้ถูกค่ะ
ไอ้สองคนนั้นด้วยมึงไม่รู้เหรอว่ากูเป็นใคร
ไอ้เบนฮะแม่ตะเคียนพูดได้
เฮ้ยใช่สุดท้าย
บ้าเหรอ
ยิงรูปร่างเหมือนอยู่ด้วย
นี่มึงรู้ไหมกูเป็นใคร
ใครจ๊ะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ไอ้พ่อ
ใครอ่ะ
กูเป็นพระขี้ข้า
ฮะ มันจะโชว์ทำไมเนี่ย
ก็ไม่น่าจะแน่
กูนึกว่ารูปปั้นไอ้เคข้างหน้า
ไปฝั่งนู้น เดี๋ยวสั่งตัดหัวให้หมดเลย
ปากกูไง
ระวังจะถอยมากเดี๋ยวหล่นมาสู่
พระเจ้าค่ะ
ดีนะกูไม่ล่วงไปอ่ะ
ถลอกปอกเปิด
ชื่ออะไรทั้งสามคนนะฮะ
ก็เรามี
ชื่ออะไรนะ ราชัน
ใช่พระเจ้าค่ะ
และหน้าเหี่ยวนั่นชื่ออะไร
นำชัย
โอ้โหสภาพมึงนับชัย
ก๋วยเตี๋ยวเรือไงราชันนำชัย
กระหม่อมถวยทองพระเจ้าค่ะ
ราชัน
พระเจ้าค่ะ
สังเกตหุ่นกล้าหน้าตานี่ไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม
เป็นคน
ไฟไม่เข้าข้างเห็นไหม
อะไรนะลองแต่หัววันไม่แต่ดับแต่หัวค่ำเลย เป็นคนชัยนาทเจ้าค่ะ
เป็นคนชัยนาท
พระเจ้าค่ะ
ก็ไกลนครสวรรค์เลยไม่ใช่แบบนั้น
ใกล้พระเจ้าค่ะ พระเจ้าค่ะ
หมายถึงว่าไม่ใช่คนแถวนี้ใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
พี่ ฉัน ชอบ
อะไร ไปชอบมันได้ไงเป็นผู้ชาย เดี๋ยวก็ฟ้าผ่าหรอก
ก็รู้แล้วแต่ว่าเจอหน้าราชันครั้งแรกเนี่ยถูกชะตา
นี่อย่าออกหน้าออกตานะไม่ดี
ฉัน อยากจะชวนไปเป็นทหารในเมืองหลวง
เขาจะไปเหรอ
ลองถามดูแล้วกัน
ลอง
ไปพระเจ้า
ยังไม่ได้ถามเลย
โหดีจังเนี่ย
ไอ้ราชัน
พระเจ้าค่ะ
พอดีว่าทหารในเมืองหลวงของเราเนี่ยก็ขาดซะด้วย แล้วมาเจอเจ้าพอดีมีการมีงานทำกันหรือยังล่ะ
ไม่มีพระเจ้าค่ะ
ไม่มี
พระเจ้าค่ะ
ดีเลยถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะรับเจ้าทั้งสามคนไปเป็นทหารในเมืองหลวง
ชโยเป็นความจริงใช่ไหมเฮ้ยเป็นทหารแล้ว ทหารในวังหลวงที่พ่อบอกไว้เลย องค์เชิญนะเว้ย
แต่ว่าเป็นทหารของเรามีกฎอยู่3ข้อ
สุด
สิ่งใดพระเจ้าค่ะ
ทำได้หรือเปล่า
ทำได้หมดพระเจ้าค่ะ
ข้อที่1ห้ามมีเมีย
โอ้ยไม่เอา
อ้าว
กฎนี้แม่งไม่ได้เลย ห้ามมีเมียไอ้ว่าเติบโตไปข้างหน้าเราต้องมีครอบครัวเราต้องมีเมีย
ทำไม
พระเจ้าผมไม่ยอมทำไง
กูไม่เอาจะขาดโลก
ไม่ได้
ฮะ
รับไปก่อน
ยังไง จะไม่เอา
พระเจ้าค่ะเอาพระเจ้าค่ะไม่มีเมียพระเจ้าค่ะ
ข้อที่2ถ้าเกิดว่าจะมีเมีย จะต้องหน้าเหมือนเราราชบุตรอัญเชิญและจะต้องแต่งงานวันเดียวกันด้วย
ไม่เอาไม่เอาเลยหน้าไงหายาก
หายากยังไง
อะไรนะ
หน้าก็สวยอะ
รู้ว่าสวยแต่หายากเลย
ยังไง
ไอ้หน้าเนี่ยอย่างเงี้ยหายากด้วยแต่นิสัยแบบนี้มีคนเดียว อะไรนะ
จะเอาไม่เอา
ถ้าไม่เชื่อถามฟอร์มชมพิพัฒน์ได้
ต้องเอาสิมึงต้องเอาสิ
ไม่เอาก็เอาไปเจ้าค่ะเอาไปของท่าน
เอาใช่ไหม
เอา
แซว
ส่วนข้อที่3สำคัญที่สุด ห้ามเข้าไปในเขตอุทยานหลวงถ้าเกิดว่าเรารู้เราจะตัดหัวเจ้าด้วยมือของเราเอง
รับด้วยเกล้าเจ้าค่ะ
มีอะไรสั่งเสียหรือเปล่า
ได้ของผมมันนี่
ไปเรียกแม่แก่เรียกไป
มานี่ อะไรอะไรอะไรมึงจะเจอ
ว่าไงจ๊ะ
ฟังเขาหรือเปล่าที่มาพูดอ่ะ
ฟังจ้า
แล้วจะเป็นทหารไหม
อยากเป็น
อยากเป็น
อ่ะฮะ
นี่ถ้าจะมีเมียแล้วก็ให้รูปร่างเหมือนฉันนะ
โอ้โหกูต้องหาอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
อ้าวเขาไม่ชอบเหรอ
ชอบจ้า
เขาบ้าเหรอ ตอนนี้มันจะได้สบายกูมีเงินเดือนแล้ว
โอ้โหเงินเดือน
สบายควาย
เงินเดือน600ไง
เงินเดือนคนแก่ควาย
ตกลงไหม
เลี้ยงมึงได้ทั้งปี
ตกลงจ้า
ตกลง
ลิเกเราไม่เหมือนที่อื่นนะ
ข้อเดียวเองเหรอ
ที่อื่นมีลิเกคณะอื่นมีลิพ่อแก่คนเดียวคณะเรามีพ่อมีแม่แก่ด้วย
เพื่อนกัน
องค์ราชบุตรเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะขอสัญญาบ้างนะเพคะ
ได้เลยพี่
คุย
โอ้โหใครก็คุย
นี่กูชื่อคุยตั้งแต่เมื่อไหร่
รูปร่างหน้าตาเหมือนใช่ไหมเดาดู
เอา ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปเป็นทหารในเมืองฉันมีสัญญา3ข้อ
เหม็นเหี้ย
ที่จะขอจากเธอจะได้ ไหม
ได้ครับ
ข้อที่1ห้ามมีเมียจะได้ ไหม
ใครเอานางเอกมาเล่นนางโจ๊ก
เมื่อวานยังเป็นนางเอกอยู่เลย
วันที่ดวงกูตก
เดี๋ยวเล่นดีแล้วกลับไปเล่นตัวเดิมไม่ได้แล้ว
กระต่ายหวานมันติดเลียน เอาไปก่อนได้
แต่ขออย่างเดียวรูปร่างยังเหมือนกระต่ายหวานก็พอเล่นแทนกันได้
ได้ มีเปล่า
ข้อที่2ถ้าจะมีเมียได้ต้องหน้าตาและรูปร่างเหมือนฉันจะได้
โอ้โหได้
โอ้โหเอาเมียหน้าตาเหมือนนี่ ไปเอาแม่กูนะ
มึงตามจริงกูต้องกลับเป็นนางโกงอย่างนางโจ๊กเลยเหรอมึงเอาไปเล่นที่บ้านไหมล่ะถ้าจะเล่นขนาดนี้ฮะ
มึงตัดได้ไหมไอ้ควายกูจะได้เอา
ไม่ได้
อย่างไรให้จอกกู
เดี๋ยวมานี่ก่อน กูยังไม่ครบ3 ข้อเลยกูบอกว่าขอ3 ข้อ
มีเปล่ามีเปล่า
มีสิข้อที่3ข้อสุดท้ายจำไว้ให้ขึ้นใจ
มีเหรอ อะไรสิ
ห้ามไปเที่ยวเกาหลีจะได้ไหม
ไม่ได้เพราะซันเขาชวนกูไป
อุ้ย อันนี้กูไม่รู้นะ
แต่เขากินข้าวอยู่ข้างนอกคุณครับชื่ออะไรเนี่ย
ฉันเหรอ
มีชื่อจริงเปล่า
ไม่มีค่ะชื่อจริง
ชื่อจริงชื่ออะไร
มาเลย
ชื่ออะไรนะ
มาเลย
ไอ้ที่รูปร่างก็สวยทำนี่ ชื่ออะไรนะ
มาเลย
มาเลย
มาเรียค่ะเรียค่ะ
ผมไม่รู้
มีนามสกุลด้วยนะคะ
นามสกุลอะไรครับ
รอเยส
มีเชื้อไทยสวีเดนใช่เปล่า เฮ้ยเหมือนผมเลย
อุ้ยพี่ไม่เชื้อด้วยเหรอ
ผมก็มีเชื้อ
เชื้อหมาบ้าหรือว่าอะไร
กูไม่บ้า คนบ้าไม่จังไรเหมือนกู ผมก็มีเชื้อเหมือนคุณเลยผมก็ไทยสวีเดน
เชื้ออะไรคะ จริงเหรอ
คุณมาเรีย
รูปร่างเหมือนหมาปี๊บขนาดนี้นะมีเชื้อสวีเดน
ฝ่าปี๊บมาส่งเฮี้ยไงวะเป็น
เป็นไง
มันเข้าใจเปรียบกู
นี่เล่นดีไม่ต้องไอ้แฟงมาแล้ว
เอาค่าตัวอีแฟนมาโป้ให้กูด้วย
คุณมาเรียนเราเยศ
ค่ะ
ผมก็มีเชื้อคล้องกับคุณเลย
โอ๊ยตายจริงตายจริงตายจริงว้ายผมลิขิตหรือเปล่า
เดี๋ยว ผมลิขิตเขี่ยให้เฮียเดิน
ไอ้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะให้เราเดินก็พอ
ผมชื่ออาลีดอง
อาลีดองแล้วมันคล้องกันตรงไหนล่ะคะ
อาลีดองมีนามสกุล
นามสกุลอะไรเหรอ
จ้องจะเยส
นามสกุลเราดูเข้ากันได้ดีนะคะ มีชื่อเล่นหรือเปล่ามีชื่อเล่นหรือเปล่า ชื่อเล่นชื่อเล่นมึงไม่นัดกูไอ้เหี้ย
ตัวมัน
กูไม่ได้เป็นนางโจ๊กตั้งแต่เกิดมีแฟนนะที่หัวสมองก็จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาได้น่ะเวลากูไปถามไม่เล่น
อยู่ดีๆอยู่ดีๆให้มันตบหัวล้าน
แต่ละแน่จะมันแหมหัวดีขึ้นมาอีก
มันก็ต้องสด
เวลาเมียด่าทำนั่งหงอยเหมือนหมาแด่เดี๋ยววันนี้สงสัยเมียไม่ได้ด่ามั้งหัวพุ่งเชียวมึง
เมีย มึงอย่าเอาเรื
มึงนี่
นี่
่องจริงมาพูด
เบนอย่าไปว่าเขาเยอะนะเขามีคนโทรหาด้วยนะ
ฮะมีผู้หญิงผู้หาด้วยเหรอ
เขาบอก
นี่พูดอย่างนี้
พี่วันลบน้องซันเป็นไงบ้าง
อันนี้เรื่องจริงครับ อันนี้เรื่องจริง โทรเฟซมาหาผมเลยคนมีอายุหนุ่มขอนอกเรื่องสักแป๊บหนึ่งไม่รู้ ฮัลโหล พ่อ น้องซันเป็นไงบ้างอะ ใครครับเนี่ย ก็น้องซันไง ใครโทรหาใครโทรหาลบไงลบไหนพ่อผมยุด
แกหัวเหมือน
พักเดี๋ยวเรียกกูเป็นวันลบบุญยฤทธิ์แล้ว
ไม่ใช่ ผมมึงหรือเปล่า
สงสัยทรงเดียวกัน
ใช่
อันนี้เรื่องจริงไม่เชื่อไปตรวจสอบเฟซกูได้ แต่พ่อหน้าเพลงพูดได้ป่ะเพลง
ได้เลยค่ะเพลงที่พินเยอะเพลงตดได้มาอุ๊ยเอาของอีปื้มมาเล่นแล้วมันจะโกรธกูไหมเนี่ย
พูดได้อยู่แล้ว ไม่โกรธมึงหรอกเพลงคู่สักเพลงนะ
เอาได้เลยค่ะ จะเป็นเพลงแนวไหนดีเอ่ย
แล้ว พ่อวันหน้าขอมา
ขออีกแล้วเหรอ
บอกจะภาพขอ
ขยันขอแล้วเกินนี่ก็ขอให้กูเป็นลูกชิ้น เป็นไงล่ะ
มนเสียงเพลงได้เปล่าเราเพลงใหม่
พี่ ตั้งแต่พ่อแม่ยังไม่เดินเฉียดกันเลยนะ
ฮะ
แต่ พี่หนูไม่ค่อยได้เล่นไม่เคยได้เป็นตัวเนี้ยแล้วหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องทำไงอ่ะ
มันก็ต้องร้องเพลงไปมันก็ ไม่ต้องไป วิ่งอยู่ข้างบนไม่ต้องลงหรอกเนาะ
อ๋อได้ อ้าวทำไมคนดูเขารู้ล่ะ เล่นยังไงทำไมคนดูเขาเล่าเรื่องให้ฟังเนี่ย
ก็ต้องเป็นหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาแล้วล่ะ พอได้ไหมพอได้ไหม
มันก็ต้องได้แล้วแหละมาถึงจุดนี้แล้วกูจะไม่ได้ได้ยังไงล่ะ
เอา เราก็ต้องสุด
มาเหอะกูได้ไม่ได้กูก็มั่วไปแม่ง
พ่อ เดี๋ยวกูว่าล่วงอีเหี้ยเดี๋ยวกูว่าล่วง ผมจะเป็นหนุมานคุณต้องเป็นนางสุพรรณมัจฉา
ได้เลยค่ะ
เราจะจับนางกัน
ว้าวนี่หนูเรียนนาฏศิลป์มาพี่หนูรู้เพลงนี้หนูแม่นเลยเพราะว่านางเอกภรรยาต่อให้
มึง เอาจัดไป
สวยๆมาครับ
หนุมานชาสมาน วัดปันตายา เจ็บใจ
กระจงกระจุยหมดแล้ว
เจ็บใจ เฮ้ย
หายตกรูไปเลย
เบน หาย มึงเป็นป่าสิ เฮียหนุมานนะกู
อ้าว
มึงต้องเป็นหนุมานตีละครังอ่ะพ่อมึงไง
จริงเหรอ
มึงเป็นป่ามึงต้องสวยๆน่ารักน่ารัก
สงสัยจำผิดว่ะ
เออกูหนุมาน
ตอนเขาต่อคู่ไง
เหรอ
เราก็ไม่รู้
เอาใหม่เอาใหม่พี่หนุมานหนูนางสุพรรณมัจฉา
เปล่า
เออเป็นปลาเป็นปลา หนุมานชาชัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาให้สะพาน หนุมานชาชัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาให้สะพานเจอนางสุพรรณมัจฉาเจอนางสุพรรณมัจฉาตั้งสุขใจตัวหนุมาน
ถ้าได้ลองของดีจะบอกทั้งดีทั้งมันถ้าได้ลองของดีจะบอกทั้งดีทั้งมัน วันนี้ดีใจ มึงเอาสิอยากให้กูไปไม่ได้ ไอ้ควายโง่จริง
กูชอบมาสดดี
กูก็บอกแล้วว่าเอา เลยสามรอบมึงก็ร้องสิ
เฮ้ยชอบตาตัว
อ้าว
สุดยอด
ช่วงนี้ครับชมการไร่รำจากดาวตลกยงยุทธลูกหยี ที่ผายอนุมานอะไรเกาไข่ด้วย พร้อมไปด้วย น้องเบญจรัตน์ แสงประทีป ฉากนี้ ในกรมศิลป์เขาเรียกว่ารำต่อตัวครับท่าน นี่รำต่อตัวเป็นไงท่านผู้ชมสุดยอด มีจัดท่า จัดทางให้ดี จะได้ขึ้นต่อตัว ตรงนี้ไม่เหมาะ ลัว เฮ้ยเฮ้ยหนุมานชักไปช่วยหนุมานช่วยหนุมานหนุมานชัก ช่วยเร็ว หาย
เหม็นไม่หมดแล้วมั้งเนี่ย
ขอพูดสามคำ
เอ๋ยสงสัยนัก เอ๋ยเป็นหนักนาง เอ๋ยสงสัยนัก
สงสัยอะไรฮะ
เอ๋ยเป็นหนักนาง องค์อัญเชิญ จอมราชาเอ๋ย หญิงหรือชาย
เฮ้ยแม่เขาไม่ให้หนุมานเลยวะ
เดี๋ยวยังไงเจอกันนะ โอ้โห
แม่มีให้หนุมานสัก500ไหม
ไม่หยิบอะไรยิ้มเลยน้องเบน
ไปเร็วๆพี่
ไป แฟน